จงอ่านหนังสือวันละครึ่งชั่วโมง คนไม่อ่านหนังสือไม่แตกต่างจากคนอ่านหนังสือไม่ออก เป็นประโยคที่ถูกกล่าวไว้โดยมาร์ค ทเวน ถ้าคุณอ่านหนังสือได้วันละครึ่งชั่วโมง เท่ากับคุณมีเวลาอ่านหนังสือ 3 ชั่วโมงครึ่งต่อสัปดาห์ หรือ 182 ชั่วโมงต่อปี ถ้าคุณเป็นคนไม่อ่านหนังสือ เท่ากับคุณได้ทิ้งโอกาสเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ไปมากมาย ระหว่างที่ผมอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หนึ่งในเป้าหมายที่ผมเขียนเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรคือ อ่านหนังสือและอ่านให้มากขึ้นกว่าเดิม โดยก่อนหน้านั้นผมแทบไม่ได้อ่านหนังสือมาหลายปีแล้ว ปัจจุบันผมอ่านหนังสือเฉลี่ยสัปดาห์ละ2 เล่ม ทำให้ผมเรียนรู้อะไรมากมายในช่วงเวลา 6 เดือนที่ผ่านมา มากกว่าระยะเวลา 15 ปีก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำ ซึ่งรวมเวลาที่ผมเรียนด้านธุรกิจระหว่างประเทศด้วยนะครับ ดังนั้นจงมีหนังสือติดมือไว้ แทนที่คุณจะดูโทรทัศน์ เล่นโทรศัพท์มือถือ หรือดูรายการข่าว ซึ่งเป็นอะไรที่แย่กว่า ให้ปรับเปลี่ยนอุปนิสัยมาอ่านหนังสือก่อนเข้านอนแทน นอกจากความรู้แล้ว คุณยังได้จิตใจที่สงบก่อนนอนอีกด้วย ผลลัพธ์อีกอย่างหนึ่งของการอ่านหนังสือคือ ได้เพิ่มพูนความคิดสร้างสรรค์ ดังนั้นอย่ามัวรอช้าครับ เลือกหนังสือที่คุณอยากอ่านมาสัก 6 เล่ม เพื่ออ่านใน 3 เดือนข้างหน้านี้ ถ้าคุณไม่รู้จะอ่านหนังสือเล่มไหนดี คุณเข้ามาที่เว็บไซต์ของผมได้นะครับ ผมมีแนะนำเอาไว้หลายเล่มเลย เลือกหนังสือตอนนี้เลยครับ